ที่ทุกคนที่นี่ที่ไหน คน คนไม่รู้ ผมนี่มาอยู่ที่นี่ วันนี้ไม่รู้ใครส่งผมมาโลกนี้ฮะ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ผมยังไม่เห็นต้นไม้ เฮ้ย ผมต้องฆ่าสัตว์แล้ว ก็เดี๋ยวเราขอตี สัตว์กันนะ ฮะ ถึงโต ผมขอเนื้อวัว6ชิ้นแล้วพอไปกันนะครับ มันต้องมีผลอะไรหน่อยสิที่ถูกส่งมาที่นี่อ่ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านผมนะทุกคน วันก่อนถูกส่งไปโลกนึงแต่พิกัดสามเหลี่ยมบล็อก นี้ถูกส่งมาโลกไหนที่ทำไมไม่มีใครสร้างขึ้นมา แต่ที่แน่ๆทุกคนดูนี่ BanyaponGaming 8โลกของผมทั้งหมดคือ BanyaponGaming 7แต่โลกนี้ผมยังไม่ได้สร้างไม่รู้ใครสร้างแล้วส่งผมมา เออ ทำเลย ไม่เอา เฮ้ย ผมต้องเปิดเล่นเกมไปสักพัก โอเคก็ที่ผมรอแล้วที่เขาส่งผมมาที่ เพราะอยากให้ผม รู้ว่าการ เล่น Minecraft ครั้งแรกของผมมันเป็นยังไงนะครับ คนที่จะส่งมาได้คือ บุคคลปริศนาบุคคลไม่ธรรมดานั่นเอง ที่ผมไม่รู้คนปริศนานั่นคือใคร เพราะว่าผมมันเป็นแค่น้ำเลยนะครับโลกนี้ เราเดินมาที่แนวป่านะตรงนี้ แต่ว่าผมต้องใกล้ถึงอย่างน้อย49นะฮะผม เฮ้ยไม่รู้นะ นะตอนนี้ วิ่งไปทางอื่นดีกว่าทำแบบนี้แล้วทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเราไม่รู้เรื่องนะครับ ผมบอกให้พี่ทำเป็นไม่รู้เรื่องก็ยิ่งดีนะครับ นี่ ทุกคนผมขอ ความสัก50ก้อนนะฮะ50นี่มันเกินแล้ว ฝากต่อไหม ไม่ติดเลย ข้าวเตาเผา ความสติ๊กมาเลย สตาร์เตอร์ ด้วย แยก2ดาบ1หัว1โอ้ โอ้เฮ้ยมีชาวเคน โอเค โอ้ โอเค นับว่า EP นี้ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวตอนปิดคลิปเดี๋ยวผมจะไปเช็คแล้วผมก็ลงจะได้ลงถูก โลกนี้ ผมต้องเขียน EP ว่า EP XXX นะครับเพราะว่าที่ต้องเขียน EP XX เพราะว่าคือ EP แบบงงๆนะฮะ EP แบบเราไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร เฮ้ย เดี๋ยวไป ช่องการ์ตูนน้องมีนะใช่ไหม ตอนน้องก็มาชอบดูการ์ตูนนะแต่แบบเราไม่รู้มันมีประวัติกันอยู่ อย่าหาว่ามันเป็นการ์ตูนเด็กผมไม่ได้ดูนะ ต้องรอ1 ทุ่มนะครับ เฮ้ย ขออนุญาตมั่วไปหนึ่ง แต่มันมีแกะคนละสีอะเฮ้ย ฝั่งนู้น ใส่ไอเทมได้นะฮะ ต้องการดอกไม้3สีนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจอแกะคนละสี ผมจะทำเตียงนอนสีแดง ผมต้องทำอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้ผมนอนข้ามวันที่1ไปได้นะ ผมรู้สึกว่าวันที่1คือวันที่โหดร้ายที่สุด คือ EPXX คือ EP ที่เราไม่รู้ว่ามันคือ EP อะไรนั่นเอง แปลวแปลว เสร็จแล้วเราก็ วางสตาร์เตอร์นะฮะ มีเสียงพูดแทรกหรือเสียงรถอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ครับมาเลยเตียงนอนในตำนาน ก็ตำนานแล้วเตียงสีแดง เตียงมันเปลี่ยนสีได้ในไมค์ครับเวอร์ชันไหนทุกคนก็ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวทุกคน ผมว่าผมไปเล่นของผมเลยดีกว่า โอ้ โอ้ ใหญ่มาก โอ้แต่ว่ามันแกะสีเดียวกันแต่ว่ามันไกลนะตรงนี้ผมยังไม่ได้ไป อ๋อตอนนี้ประมาณตอนบ่ายนะฮะ บ่ายมีแกะด้วย เก็บแกะไว้สัก2ตัว2ตัวพอดี ฝั่งนู้น มันเป็นบั๊กโอเคเรื่องมัน สร้างบ้านในวันแรกเนี่ยมันไม่ได้นะผมทำมัน แต่ไม่มีสมุดเป็นเลือดเฟซเหมือนรอบก่อนนะ ถ้ามีนี่คือเหมือนว่าเขา นี่ผมถูกส่งไปอีกโลกหนึ่งของคือมันโลกเดิมที่แบบว่าถูกส่งไปอีกที่นึง แต่นี้มันคนละโลกกันนะ เพราะโลกเรามันไม่มีตัวเลขไงไม่มี โลกที่ผมที่เราคิดว่าในวันนี้ ในเราเจอแกะได้2ตัวตรงนี้มันมี1ตัวก็ได้ถึง มีหมามีโอ้แกะอีกแล้ว แต่น้ำตาลนะสวยจัง คือตอนนี้วันแรกเราก็ชิลมาก เดินเล่นแบบชิลๆไงพอมีเตียงนอนแล้วก็นอนเข้านอนชิวๆ หาวิธีข้ามบ้านไม่เจอเลยนะฮะ มันคือการเดินผจญภัยนะ มืดที่ไหนนอนที่นั่นเรามี ให้มืดนะผมจริงอันนี้ นี่ฝั่งนั้นนี่โอ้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  เหมือน โอ้โอเคไม่ไปไม่ไป ผมจะอยู่ทางนี้แต่มันโล่งดี นะ นี่ครับตรงนี้โอเคตรงนั้นมีต้นไม้ด้วย นี้เลยตรงที่มีบล็อก เฮ้ยมีจุดที่อยู่หลัก โอเค จบนะฮะ เหมือนจะต้องเล่นโลกนี้ แต่ผมมีวิธีกลับโลกเดิมนะผมกดออกจากเกมแค่นี้กลับโลกเดิมได้เลย ไม่เอานะ แต่ว่าไหนๆมันก็มาแล้วเราก็จะไม่โกง ก็ถูกส่งมาแบบงงๆเลย ใครเคยโดนส่งมาที่นี่บ้าง นะ ข้อเสียยังเมมโทรศัพท์ มีประตูไว้ก่อนถ้าไม่มีก็ไม่ใช่บ้าน ตรงนี้ก็ไปนิดๆหน่อยๆ โอเคนิดมาก ก็นอนต้นไม้นะคะดีนะเก็บมาจะได้ ปลูกหน่อยเพราะว่าตรงที่เราอยู่ไม่มีต้นไม้เลย ปลูกไป กระจายกระจายไป มันจะได้โตเร็ว ถ้าไม่กระจายปลูกก็เข็นก็ เป็นต้นไม้แล้วก็ โลกนี้ครับอุ้ย น่ากลัวว่ะ เอ๊ะโอ้โห นี่คือ โอ้ว่าทำอย่างนี้มันจะสวย หยุดหัว ผมทำอย่างนี้เลย อย่างนี้มันสวย แต่ประตูมันชิดในมากเกินไปไหมอ่ะ สวยแล้วข้างบนก็วางไม้ โอ้ โอ้ไม่ถึง64อ่ะไม่เป็นไร เป็นบ้านที่ไม่มีหน้าต่างดีกว่า มันเรียบง่ายชิวๆบ้านบล็อกสี่เหลี่ยมโง่ ที่ตกแต่งให้มันดูดี ผมจะทำอย่างนั้นจริงๆนะคะบ้านบล็อกสี่เหลี่ยม แต่จะตกแต่งนะคะมันจะได้ดูดี ไม่ตกแต่งเลยมันไม่ได้อยู่ไม่ได้ โอเคเนี่ย แต่งอย่างนี้ก่อน ใช้สไตล์ ทีนี้เกาะของเราก็มีต้นไม้แล้ว ตรงนี้มันไม่ใช่เกาะนะฮะแต่เราขอนับว่าเป็นเกาะนะ โอเคแล้วก็ เนื้อย่างภายในวันแรก ใช้อะไรย่าง ผมขอเนื้อสักชิ้นหน่อยในวันแรก เนื้อชิ้นเดียวพอ เนี่ย ก็มันย่างได้ชิ้นเดียวนะแล้วเราก็หม่ำเลย เดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้ต้นนี้แล้วผมก็ปลูกใหม่ ผมอยู่ตอนนี้ก็บริเวณทุ่งหญ้าแพนนะมันไม่มีต้นไม้ ก็คือเก็บต้นอ่อนจากที่อื่นมา ลงมาปลูกนั่นเอง เอาไว้ครบ10นะฮะก็คือ ตอนนี้ก็มี12โอเคได้อยู่ คือการแบ่งไม้ คือแบ่งไปทำอันนี้อาหารนั่นเอง นี่กระจายปลูกต้นไม้บริเวณทุ่งหญ้าแพนเพราะมันโล่ง ทุ่งหญ้าแพนแต่หญ้ามันไม่ได้เยอะนะฮะถ้าเยอะก็อันนี้ มันจะรกมากๆถ้ามันเยอะ โอ้ 25% โอเคใช่ไหม ว่าแบบนี้แหละนะฮะหน้าต่างไม่ต้องมี เดี๋ยวผมรอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไม่ได้มาเปิดซีซั่นใหม่นะ ถูก ไม่รู้ใครเป็นคนสร้างผมและสะสมมา แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ได้นะคะบ๊ายบายนะคะก็แค่มาเล่าให้ฟังว่าเรามาที่นี่ได้ไงแค่นั้น พรุ่งนี้เป็นเกมอื่นนะฮะพรุ่งนี้เป็นเกม Mini World ก็พรุ่งนี้เล่น Mini World นะคะมาแจ้งให้ทุกคนนะคะ เผื่อทุกคนถามว่า Minecraft นะคะ พรุ่งนี้เราจะเล่น Mini World โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย